ดูนี่สองดอกใหญ่ๆ oh. <laughs> big one for today <laughs> Bob, you cut i n f o r e e อาให้ผู้ช่วยตัดขานะคะยัยู่ก Oh okay. here. This one's big enough. Wow. See? Oh look. Big. Here you go, can you hold it? Yeah. So I know. Look at that, this one Oh my god, this one's so big. Let me clean up. Anyway, this one I, I have to pick it. Here. Oh, it's and then here, right here. See that? Oh, this one. This one very big also. Wow. So big. First group. กลุ่มแรกของวันนี้จ้ะป่ะต่อกันยาวๆเลยนะคะไม่ได้อัตกรามาแต่ไว้ไม่ได้วันสุดสัปดาห์ Oh, this one is away look at this the color okay continue I want to wow this one What's a prize here oh carry หยุดใหม่ไปเซ้าก็บเก็บเก็บเก็บ,กบ้จุดนี้เพิ่งเห็นนะเนี่ยเห็ดชุ่มน้ำฝนลงเยอะทุกคนเอ้ยเห็ดขึ้นทั่วบ้านทั่วเมือง i'm it okay and over there also oh we're gonna get that group first that one okay over here. wow so i oh this one's gone ทุกคนงามฝนก็จะลงเก็บเห็ดในวันฝนตกอีกละตกก็ตกแต่อย่าร้องแล้วกันฟ้าเนี่ยได้ละสวยมาก so I'm gonna get that one a l s วันนี้มีผู้ช่วยมาถือกล้องให้นะคะ continue to w o r e โอ้โเหียสนุกดึกว้าวนี่อุ้ยบิ๊กกรุ๊เลยทุกคนอุ้ยดูขารอปลูกซีพีส่วน Get this one first อ้ยขาใหญ่ขาอ้วนแมลงเจาะ อดอกเล็กมันหลุดมาก็เอาอันเขียป้าดูขาสิขาใหญ่มากว้าวเต <laughs> <laughs> ็มไม้เต็มมืออันดีมัว ทุกคนไปกลุ่มใหญ่เลยทางนู้นข้างในจะมีเห็ดพึ่งโดนแท็บลูกว้าว just be careful poison ivy poison ivy be careful that one um I, I want to take a picture first okay get this one first โอ้ยทุกคนวันนี้เข้ามา เ้ามาแบบไม่ได้ตั้งใจดอกใหญ่ๆทั้งนั้นอู้ลูลุกยังไงฉันกำล leave it for slug โรเวอร์เฮียอุ้ยดูดอกนี้สวยๆ How about this one oh look at that! Oh, this one's gone. And here, see the big one here. Wow, look at that this one. Look at this. Two big บิ๊กวัน for today y o ้คู้ช่วยตัดขานะคะยยิ่งเอปบใหญ่แต่ใหญ่ว่ะดีใจดีใจดีใจได้ดอกใหญ่ yeah and then can you p i c ีก n o t h e r วัน also yeah, ฝนก็นจะลงอยู่แล้วทุกคนเอ้ยนี่เห็นไหมสวยๆทั้งนั้นเลยวันนี้สวยๆทั้งน,นั้นไปเพื่อน,น,ยน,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 นอย้ายมาข้างหลังจ้ะทุกคนย้ายมาย้ายมาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเพี้ยพวกเยอเดี๋ยวบอสจะเหยยบกสนทุกคนป๊าปๆให้าไปนั่โอเคสวยเนาะ อืาชอบเนนี่โอเคนีให้ผู้ช่วยช่วยเก็บแล้วกันเก็บจนเหนื่อยนะทุกคนมันเยอะเกินนะปีนี้เห็ดเยอะมากเห็ดเยอะมาก

อันนี้ก็งามฟ้าร้องอีกแล้วโอ้ยเข้าป่าที่ไรฟ้าร้องตลอดเ yeah, ดี๋ยวคัดสุนต์มีคนช่วยเก็บมันนี่นี่ได้เยอะเลยคนป่ะไปต่อจ้ะ คือ่อนไปต่อจ้าไปต่อ